โอเค กลับมาแล้ว Stranded Deep นะฮะ กลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ต้องบอกได้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นมาจนถึงตอนนี้ก็นานพอสมควรนะอ้าวเฮ้ยเก็บของตัวไหนลืมโอเคเก็บตัวนี้นะนานนะฮะ นานหรือเปล่าวะ น่าจะน่าจะนานแล้วนะ โตฟัน เออสามสามเอาสี่โอเค เก็บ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 ตอนนี้เลิกหาหินเลย หินนี่อืม นี่โอ้ shit ไม่ได้วะ โอเคมันไม่ได้มันเก็บไม่ได้เดี๋ยว เริ่ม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 รู้สึกมึนๆแล้วฮะยังยังยังไม่ยังเดี๋ยว เราต้องไปเก็บเราเพิ่งจะมาถึงเกาะนี้ใช่ไหมเราต้องรีบ เอ่อไปหาอ่าเขาเรียกว่าอะไรของนะดำดำดิ่งเลยตอนนี้กี่โมงฮะกี่โมงกี่ยามแล้ว ตอนนี้โอ้บ่ายหนึ่งแล้ว โอเคมีน้องบอกว่าพี่ครับเอ่อไอที่มันเป็นจุดๆเนี่ยมันสามารถไอ้นี่ได้นะทำให้หายได้นะ โอเคครับพี่ก็ จะลองดูฮะโอ้โหอันนี้ โคตรส่องได้โคตรไกลฮะบอก <laughs> ส่องไกลมากเลยดูฮะโอ้โหไกลสุดๆเลย นี่คืออะไร นี่คืออะไรฮะ นี่คืออะไรอันนี้ก็เป็นเกาะปกติไม่มีอะไรเป็นหินปกติไม่มีอะไร ต่อไปตรงไหนมาตรงนู้นสินะ รู้สึกว่าทำไมมันวิ่งช้ามันไม่ทันใจเลย ไปดำน้ำดีกว่างูเห่าฮึบ ฮึบอ้าวยังไม่ได้อีกเหรอเอาดำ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  โอเค โอเค ดำเพื่อ ไม่มีเหรอไม่มี hard case เหรอ What the ไม่มีจริงดิ What the fuck ไม่มีฮะ จังไรแมนมาก ไม่เป็นไร ช่างมันไม่มีไม่เป็นไรโอ้โห มันไม่มีจริงๆอ่ะโอ้โหอะไรวะ เออเอ้ยอันนี้นี่น่าจะมีลงไปสิ ลงไปสิ ถือหินทำไมล่ะก็จมน้ำตายเหรอ มีเปล่า Hard Crate Tools Tool เดี๋ยวเมื่อกี้ เอ้าแล้วมันอยู่ด้านในแล้วกูเปิดได้ไงวะ เฮ้อ ไหน กล่องมึงอยู่ไหนวะ กูมองไม่เห็น กล่อง กล่อง เอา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 เก็บเก็บเก็บได้ไหม โอ้เช็ดไม่ได้วะไม่ไม่มีอะไรเลยในนี้ โอเคฮะต่อไปก็ตรงตรงนู้นก็ไปแล้วอีกโอ้โห ว่าเราต้องกลับเกาะเดิมครับเกาะเดิมเกาะนู้นไม่มีอะไรเลย แบบอะไรที่โคตรโคตรไอ้นี่มาก เก็บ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  เก็บทุกอย่างกลับกลับ อ่านี้ไม่เอาโหไร้สาระ โอเคได้พายมาไปฮะไม่รอเอ้ยกดผิด ไม่รีไม่รีไม่รออะไรแล้วกลับดีกว่าพวกเรา เอ้ยไปดิ ไป กลับครับ เอ่อก่อนไหนก่อนนู้นฮะ เฮ้ยก่อนนี้ดีกว่าไหมรู้สึกมันไกลกว่า หรือก่อนนี้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวโอเคใบพัดมาเยอะเอ้ยเดี๋ยวพัดเตส ชิบหาย พัตเตอร์พัตเตอร์เดี๋ยวไม่ได้ลงก่อนเลย ไม่ได้หรอกครับเราเรา เราจะทิ้งอันนั้นไม่ได้ฮะมันเป็นของที่มีค่า คือหายากด้วย โอเคเดี๋ยวเอาอะไรดีเอาอะไรทิ้งดี stick เอามาทำไมวะแม่งไปขุดขุดใหม่ก็ได้ <laughs> โอเคไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเรานี่ไงนี่ฟึบมา เทคมาโอเคเยี่ยมไป แล้ว ไป เร็ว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 ดำน้ำดำน้ำ โอเคไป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  โอเคเราต้องใช้แพในการต่อไป ว่ายน้ำเร็วกว่าแต่จริงฮะจริงๆว่ายน้ำเร็วกว่าแต่ไม่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแม่งฉลงฉลามมันเยอะจริง ว่ายน้ำข้ามทะเลทะเลมันคงจะไม่ไหวนะครับ ก่อนนี้ฮะผจญภัยตามเกาะไปเรื่อยๆ โอเค เรือทำไมมันช้า ไม่ใช่เรือสิเขาเรียกแพมันเรียกเรียกแพ แพทำไมมันช้าจุง ไปไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเร็วเร็ว ฝั่งนู้นเอ้ยตัวอะไรอะ เต่าทะเล อ่าสุดท้ายสักพักมาเป็นฝั่งนี้เป็นเป็นทางพายไปซะแล้วเอาไป ไป เรื่อยๆเอาชีวิต ชีวิตรอดให้ได้ที่ข้างล่างโอ้โห ลงไปนี่แม่ง แต่ทางไหนอันนี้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  ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ฮะ รีบรีบจำไปเร็ว รีบจำไปจำ โอเค ถ้าเกิดเราได้นี่เราได้สปีดโบ๊ทนี่คือโหสุดยอดมาก เร็ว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  เร็ว ไปฮะไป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  เร็ว โหแม่งช้ามาก ไปเร็ว โอเคจ้าไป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  quick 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 เพื่อจะมองลงไปปุ๊บมีฉลงฉลามลงมาขึ้นมาแบบวัมเรียบร้อย กลายเป็นอาหารมันเบย แต่ข้างหน้านี่น่ากลัวมากนะฮะเอาแล้วฮะมาแล้วเสียงเพลงนี้ ผมบอกได้เลยว่าโคตรน่ากลัวเลย Oh shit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  Don't hurt me okay Don't hurt me okay อ่า yeah แตง แตงแตงอย่านะอย่า อย่านะเฮ้ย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 อย่าดิ แหม ไอไอฉลามบุกบุกกูแล้วเอากูเข้าแล้วไง ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้แล้วฉลามแม่ง โอ้อย่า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  ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้ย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 ฉลามแม่งกี่ตัววะเนี่ยอย่าทำร้ายกูเลยนะฮะได้โปรดได้โปรด โปรดอุ้ยแม่งจะถึงแล้วฮะ โอเค โอเคฮะใกล้ถึงแล้วฮะ ไปเลยฮะ นะฮะฉลามเลิกยุ่งอย่างอย่างยังมีอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ชิปแล้วไงชิปแล้วไงชิปแล้วไง ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไอ้หลามไม่เอา โอ้ยนี่ถึงเกาะอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เกาะที่เราอันนี้นี่ว่าโอเคฮะช่างมันฮะ โอ้ไอ้หลาม ไอ้หลามเอ๋ย ไอ้หลามเอ๋ย โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้ shit โอ้ shit เร็ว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  hard case เปล่ามีเปล่า อุ้ยมีว่ะแต่ไม่เอาละจังหวะนี้คือ ไปฮะท่านผู้ชม หมดกันหมดกัน เอามา มีหินอยู่เอ่อเขาเรียกว่ากี่ท่อนนะ เฮ้ยนั่นคนเป็นคนนั่งอยู่เหรอ แล้ว เอาไม่ไม่ใช่คนในชิบหายเราก็หลอน โอเค คนต้นไม้มาหน่อย เราเราต้องทำเรียกว่าอะไรเชื้อเพลิงฮะ เฮ้ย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 วางตรงนี้เลยอย่าไปไกล ขี้เกียจไอ้นี่ โอเคเรามีขวานเขาเรียกว่าขวานเทพ เนี่ย ใช้ได้ทุกอย่าง โอเคโอ้โหแล้วมันก็ต้องมานั่งสับตรงนี้อีกลำบาก เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอเคขอบคุณครับ ใช้หมดกี่อันนะ หนึ่งสองสามฉลามขึ้นบก น่าจะใช้อีกอันหนึ่ง เอ่อขวานโอเค เราวิ่งเก็บก็ได้นะจริงๆโอเควิ่งเก็บ ชึบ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 โอเคเอานี่มา เอานี่มาโอเค ต่อไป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  ฮึบ ฮึบ เอานี้อันนี้วางไว้ตรงนี้ วาง ต่อไปก็นี้โอเคแคมป์ไฟ โอเคต่อไปก็หินอีกหกอันฮะ แล้วก็ทำเป็นแคมป์ไฟอีกอันหนึ่ง โอเค โอเคแคมป์ไฟ โอ้ nice เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม lighter ชิบหายไม่มี lighter lighter ไม่มีฮะ โอ้โหระยำแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวมีค้อนป่ะโอเคมีค้อนเยี่ยม เราต้องเอาใช้ค้อนในการทุบตรงนี้ก่อน ให้มันเป็นใบใบเร็ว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 ปรามบัตบัช มีตัว H H โอ้โห เราก็ต้องมาสับหัวอีก มานี่ดิ มาโดมาโดนตรงเสียงแสงจันทร์หน่อย จะเอาแผ่นมันทำเป็น โอเคเรียบร้อยได้มาหนึ่งอันละ ต่อไปฮะ อันนี้ เป็นซุง เอาเป็นล็อกมาก่อน โอเคล็อก โอเคล็อก ขอบคุณครับ มา ต้องทำเปฮะ lighter ไม่มีโอ้โห ต้องทำใจเลย เร็วๆๆโอเค ขอบคุณครับ โอเค อ่า ตรงนี้วาง เชือก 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 ชิบหายไม่มีเชือก มา หาเชือกครับ อ่า ตรงไหนวะ เนี่ย สอง สาม สี่ โอเค เก็บ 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 เยี่ยม เร็ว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 ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่พอ ลากคงยังไม่พอ โอเค เป็นไม่ใช่แคมป์เว้ย ไม่ใช่แคมป์ นี่มันคืออะไรวะ โอ้โห เอาไว้ที่ย่างของ กูไม่ได้ ไม่ได้จะทำแบบนั้นเลยฮะ เร็วๆเลยอันนี้ รีบเลย มันจะเช้ายังวะเนี่ย จะเช้ายังวะ โอ้มันเพิ่งจะสี่ทุ่ม มันเพิ่งจะสี่ทุ่มเอง เอ่อ แคมป์พี่ แคมป์อะไร ไม่ ไม่ใช่ไม่ทำแคมป์ไฟแล้ว กูทำเตียงแล้ว ไม่ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้มันจะงอกขึ้นเองฮะ น้องบอกว่ามันจะงอกขึ้นเองฮะ ตอนนี้มันไม่งอกนะฮะ มันอัปเดตใหม่ครับผม คือมันจะตายฮะ นะครับ นะครับน้อง ต้องทำความเข้าใจมาอีกทีนะว่ามันอัปเดตใหม่นะฮะ มันทำให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ทำให้เล่นยากกว่าเดิมนิดนึง นิดนึง นิดนึง คือตอนนี้ไม่รู้มันจะมีตัวสัตว์ประหลาดอะไรออกมาหรือเปล่านะฮะ อาจจะยังไม่ ยังไม่มีตรงจุดนี้ เบส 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 เตียงอ่ะ เตียงนอนอ่ะ เฮ้ย เออ ไม่มี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยน้อง เฮ้ย ไม่มีเลยว่ะ โอเค เราต้องทำการโค่นมาอีกอันหนึ่งใช่ไหมเนี่ย มา โค่นมาเลย โคนมา โคนมา เฮ้ยฟันวืด มานี่เลยมานี่เลย วางตรงนี้เลย โอเค เราต้องทุบตรงนี้ให้ได้กี่อันก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราดูก่อนเฮ้ยดูฟันวืดดิ ชึบ เอามันไม่พออีก มานี่เลยมานี่จิกหัวมันมาครับ โอเคเร็วๆ กดจนแบบมือจะหงิกแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณครับ เอาตรงนี้มาวางตรงนี้ ชึบ เตียงเตียงคราฟยังไงวะ ว่าของเราครบแล้วนะ ไม้เหรอไม้ไม่พอ จริงดิ อะไรวะ เดี๋ยวอะไร โอ้โหชิบหายฮะหิวข้าวหิวน้ำด้วย ชิบหายแล้ว โอ้ ฉันต้องกินอะไรบางอย่าง โอ้ชิบหายแล้วจริงๆนะตอนนี้ เออมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเดี๋ยว มะพร้าวเมื่อกี้โอ้ชิตโอ้โหตกใจหัวขวานแม่งเอ้ยนึกว่ามีคนเดินมา โอ้ยหลอนเองนะจังหวะนี้ โอ้ขนลุกเลย เว้ยเอ้ยมันไม่มีอะไรสิ โอเคเอามา เร็วเร็วเร็ว รีบทำการ เดี๋ยวกินกินน้ำก่อน กินเข้าไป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  hurry up hurry up โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อนตอนนี้เราหิวหิวเท่าไหร่ละ หัวใจแม่งหมดแล้วฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเร็วเร็วโอเคกิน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  งำ งำโอเค โอเค โหเพิ่มมานิดนึงว่ะ คือแม่งมันไม่มันติดมันติดโรคอะฮะมันเลยทำให้ เราจะตายฮะ แล้วสมุนพวกยาอย่างนี้เราจะเอามาจากที่ไหนแล้วเนี่ย มอเตอร์ก็ไม่มีฮะโอ้โหชิบหายแล้วไง ขอดูตรงนี้ก่อนคือตรงนี้ hard case ตรงนี้มีน่าจะมียาให้เราเปล่า อะไรฮะโอ้โหกล้องไอ้เชี่ยที่ไม่เอา มาทำมะเขืออะไรโอ้ ไม่เอาเอาไปโอ้ไม่ใช้ดีมากเลยนะเดี๋ยวยอมรับเลยอันนี้ โอ้โหแคมป์ไฟก็ไม่มีไฟจุดนะ บอกไว้เลยหมดหมดแล้วหมดหมดจบกัน รูปูก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยในแมป โอเคได้เตียงบอกว่ามันไม่ได้เตียงอ่ะมันต้องทำอะไรอ่ะเอานี่เหรอ คืออะไรแพ้พี่ไม่เอา ที่นอนอ่ะที่นอน I want I need bed I need a bed oh shit oh shit โหไม่มีอะไรแล้วฮะ โหหมดกัน หมดกันจังหวะนี้หมดกัน โอเคนี่มีน้องบอกว่าพี่ครับเนี่ยมันโยนเงี้ยแล้วมันจะกระโดดมาแตก แตกพี่ กระทบหินเหรอ ไม่รู้ช่างมันกูไม่สนใจกูทำกินอย่างนี้เว้ย โอเคกินอีกกินไม่ได้แล้ว แล้ว เออ กิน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  เพื่อมันจะหายดีฮะ หัวใจไม่ขึ้นเลยฮะท่านผู้ชม หัวใจนี่มันอยู่คงที่มาก อาจจะตายแล้วฮะไม่ต้องห่วงครับ don't worry ตายแน่นอน ตายชัวร์ๆกูไม่ล่าฉลามแล้วไม่ไหว เฮ้ย ตื่นเมื่อไหร่จะเช้าทีก็ไม่รู้ แคมป์ไฟมันไม่มี lighter เอามาทำไมเล่า เออมันไม่มี lighter ฮะ เดี๋ยวดูสิ ทำอะไรได้บ้าง เอา เอา จบเสียที ตีห้าแล้วเว้ย รอเช้ากว่านี้นิดนึงฮะ เราต้องรีบเราต้องรีบ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทำการทำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไป ปูไม่เงยอยากกินปู อยากกินปูแต่ไม่มีไฟแช็กขอบคุณครับ เฮ้ยตรงนี้มีซากเรือว่ะซากเรือนี่น่าจะมีไฟมี lighter ให้หน่อยนะก็ยังดี ถ้าไม่มีผมว่าซีรีส์นี้น่าจะจบประมาณนี้เพราะว่าพี่ก็ คิดว่ามันน่าจะถึงจุดนี้แล้วมันน่าจะเล่นเล่นวนไปวนมาอะไรเงี้ย โอเคไม่น่ามีไม่มีอะไรฮะโอ้โหแสงแดดมาแล้วฮะอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน โอ้โห ฉลามอีกอะ ไม่อยากจะลองดีกับมันเลย อุ้ยฉลามเยอะมากว่ะตรงเนี้ย ไอสองไอสอง สเปียร์ก็ไม่นี่ว่ะ ดูรอบๆไม่น่าจะมีของว่ะจริงๆน่าจะตายอย่างเงี้ย ไม่มีว่ะจริงๆตายชัวร์ครับผม ไม่มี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  ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีจริงๆอ่ะโอ้ตายแล้วฮะ โอ้โห เอาละเริ่มเริ่มโรคแม่งมือเริ่มแดงนะฮะ แพ้อะไรก็ไม่รู้ฮะ ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ อาหารเลยจังหวะนี้ต้องอาหารเลย ปลาไม่มีลูกอีก โอเคขึ้นไป เฮ้ย ลงไป ลงดิ เออลงไป ลงดิลงโอเคลง โอ้โห โอเคตอนนี้เมื่อกี้มีมีลูกลูกมะพร้าวหล่นออกมาโอเค ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย โอเคฮะเอ่อรู้สึกว่าจะไอ้น้องบอกว่ามันหล่นลงมาแตกได้เนี่ย อะไรของน้องวะ อะไรของวะ หกนะ โอ้โห โอเคช่างมัน ชึบ ชึบโอเค กินกะลาซะกินแก ทำได้แค่นี้จริงๆฮะจังหวะนี้ วันนี้ทำได้แค่นี้จริงๆ โอเค กินน้ำกินน้ำ โอ้ยผมว่าแม่งตรงนี้ไม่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 คุ้มแล้วว่ะ เราน่าตายว่ะจริงๆโอเคกิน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  งำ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  โอเคกินเยี่ยม เร็วเอาน้ำอีกกินให้อิ่ม ใจสำราญ ไหนๆก็จะตายนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ ว่ายน้ำข้ามทะเลนะฮะ บอกเลยว่าเป็นการระห่ำสุดๆเลย การว่ายน้ำข้ามทะเลนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดเลยหนึ่ง ต้องใช้เอ่อเอานี่ไปด้วยอันนี้มาแล้วก็เอาอะไรมาอีกอันนี้มาอีกนะฮะ โอเคกูขอแค่นี้แหละกูจะว่ายขาข้ามไปฝั่งเลย ไปฝั่งนั้นเลยจริงๆจะว่ายไป ไม่ต้องห่วงครับ ว่ายน้ำคือชีวิตของผม จังหวะนี้ก็ ต้องกล่าวปิดคลิปเลยแล้วกันนะฮะคลิปนี้มันอาจจะ จบประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะมี อี พี ต่อไป นะอาจจะมีนะฮะแต่อาจจะเริ่มเล่นใหม่อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ว่ายว่ายไปแล้ว มาดูกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะในการ ว่ายน้ำข้ามทะเลอันดามันนะฮะมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ ข้ามไปเลย ว่ายไป ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ดำน้ำคือจะไม่มองอะไรทั้งสิ้นจะมอง เอาไม่ได้วะตรงตรงนี้ตรงนี้ โอ้เยอะมากเลยอะ ปลาเนี่ยเยอะมากหมายถึงปลาเยอะมาก ชิบหายละมันเตือนกูแล้วฮะ มันเตือนกูแล้วฮะ มันเตือนกูแล้วฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชักแล้วชักแล้วชักแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มือนี่แดงฮะ ไปเร็ว งูเห่ามึงไม่เหนื่อยเลยอ่ะจริงๆมึงเป็นอะไรมึงเป็นใครวะเนี่ยมันเป็นว่ายน้ำอึดขนาดนี้ โอเคไปเลยฮะ ไปเลยไปเลย ชิบหายแล้วเริ่มอ่อนแรงแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยยังยังยังมีแรงอยู่ฮะ โอเคไปเลย ไปเลยท่านผู้ชม จะไปเกาะนู้นด้วยกัน <laughs> ว่ายน้ำข้ามทะเลโอ้สุดยอดมาก โอ้โหกดชิปค้างนานก็ไม่ได้นะฮะ กดชิปค้างนานนี่หลุดนะ กดชิปนี่หลุดเลยเออเมื่อกี้ โอเคไป ไปเลย ไปเลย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  hurry up hurry up hurry up ผมว่ามันไม่น่ารอดว่ะ โอ้ยเจอฉลามแล้วเราดำลงสู่ใต้ทะเลลึกครับ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ในตอนนี้ไม่แค่ไม่แค่ ให้ฉันรู้สึก ลาก่อน โลกอันแสนสวยงาม Good luck. Goodbye. ฉันต้องทำอะไรสัก